สวีดัสสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม วันนี้เรามาอะไรลูก
มางานงิ้วครับ
มางานงิ้วนะครับ ฮะ แม่กับมาน้ากับมาครับ น้าก็มาแม่ของไข่นุ้ยนะครับ เมื่อนี้ครับ ก็เสร็จจากงานรถแห่แล้วก็เลยพาเด็กน้อยครับ มาเที่ยวงานงิ้วซึ่ง โดนเติบแล้วบ่ได้มาครับ เอ้าพ่อใหญ่นั่นสวัสดีครับ ฮะเห็นบ่ เห็นคุณ มากับผู้ใดเนี่ย พอดีเลิกจากงานรถแห่นะครับเสร็จจากงานรถแห่ก็เลย พาเด็กน้อยนะครับ เพราะว่า บอกไว้แล้วว่า งานงิ้วปีนี้สิพามาเที่ยวนะครับ
กระเป๋ามันถึง
โดนโดนเทือนะครับโดนโดนเทือเนาะโดนโดนเทือพาเด็กน้อยมาเปิดหูเปิดตานะครับ เนี่ยลูก นะ
กระเป๋ามันถึงอัน มอง ของเขามัน
ขี่อยู่บ่
ถ่ายรูปได้เลยนะครับนะฮะไม่คิดนะครับสตังค์นะครับ ไม่มีนะครับนะฮะลิขสิทธิ์ใดๆทั้งสิ้นนะครับเอาลงโซเชียลได้ตามสบายใจเลยนะครับคุณพี่ครับ
เอาให้น้องนะลูก บัตรเท่าไหร่ 40 บ่เอาให้น้องนะ
ถ้าไม่ได้เกิดความเสียหายกับทีมงานสวนสนุกสวรรค์จำลองหนึ่งนะครับ จัดได้เต็มที่เลยนะฮะพี่ฮะ
กอง ไปลูกไปขึ้นไป ก้นก้น ไปก้นน้ำ
มีบัตรมีตั๋วแล้วเดินในเลยนะครับนะฮะที่บัตรตั๋วแล้วเดินในเลยนะครับขยับขยื่นเล่นก็มาเลยฮะ
คิดพ่อตอนเจ้าของเป็นเด็กน้อยครับ ตอนเจ้าของเป็นเด็กน้อยก็จังซี่ล่ะโอ้ยอยากขี่แต่ว่าบ่ได้มีเงินขี่จังซี่เด้ ถ้าเป็นเด็กน้อย ไปแล้วครับไปแล้วครับ
สนใจสวนสนุกของเรานะครับ
ครับไผหน่อยครับ
ทีมงานสวนสนุกสวรรค์จำลองหนึ่งนะครับ ผ่านไปผ่านมาก็ดีนะครับนะฮะ organize นะครับ ท่าน organize ทั้งหลายฮะ สนใจเราได้นะครับติดต่อเราได้นะครับโดยตรงโดยตรงโดยตรงครับ เรามีเพจ Facebook นะครับนะฮะ
เพื่อนนาเพื่อนนาเพื่อนนา
สวนสนุกสวรรค์จำลองหนึ่งนะครับนะฮะภาษาไทยล้วนๆเลยครับ เราเพิ่มอีกหนึ่งช่องทางขึ้นมาเพื่อการติดต่อเรานะครับนะฮะ อินเทรนด์หน่อยครับ TikTok ฮะ สะกดง่ายๆนะครับมาตังนี้5 3ตัวครับ MA นะฮะ TANG ครับ เลข5 3ตัวครับ5 5 5 5 หรืออยากทักเฮาโอ้ยน่าตกไทยอีกแล้วนะครับ ติดต่อเราโดยตรงนะครับไลน์ฮะ083ครับ1299399ครับ สีชมพูครับ เอาซื้อบัตรซื้อตั๋วเลยนะครับนะสมาชิกทุกท่านนะครับเข้าสู่นะครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ทีมงานสวนสนุกสวรรค์จำลองหนึ่งครับ พี่เสื้อดำนั่งสีเหลืองเลยครับ
ม่วนบ่ สนุกไหม สนุกไหม
กระเช้าเดียวครับเปิดทีละกระเช้าไหม
ม่วนบ่ลูก
มีบัตรมีตั๋วแล้วเดินในเลยนะครับเปิดแล้วขึ้นเลยเร็ว
ไม่ได้จมว่าอยากลงอยู่พ่อ
ไปยังเวียนหัว
มาเลยมาเลยขวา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 เนี่ยนั่งสีฟ้าเลยครับ
เสียวบ่ย่านบ่ ย่านกลัวไหม ว่า นะ
ไม่มีฟรีไม่มีฟาวแจกทุกลูกออกทุกใบ
ตาไข่บ่ ตาไข่บ่ลูกอ่ะอันเนี้ย
เชิญครับมาร่วมลุ้นรางวัลใหญ่ๆกันครับ
เอาคนละอันคนละอัน
สองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามาตักไข่พาโชคลูกละ20
อันเดี๋ยวพ่อจ่ายให้เนี่ย
บาทรางวัลใหญ่ๆ
ตักคนละอันลูก
ขอให้ลุ้นโชคกันตักไข่พาโชคตักไข่พาโชค
เอาอันเดียวคนละอันคนละอัน
เชิญครับ ตักไข่พาโชค
ครับ
ตักไข่พาโชค
ให้เพิ่นเปิดให้เพิ่นเปิดให้ให้เพิ่นเปิดให้
แจกรางวัลใหญ่ๆ มาทางนี้ครับตักไข่พาโชค
เบอร์ 8เบอร์8 ได้อะไรลูก
ลูกละ 20 บาท ลูกละ20 บาทเท่านั้น เชิญครับเชิญมาทางนี้น้องๆหนูๆลุงป้าน้าอา
แค่ได้เบอร์ยัง
เชิญแวะลุ้นโชคกัน
แค่เบอร์ 3ได้แก้ว
แจกจริง
<laughs>
ออกจริงไม่มีฟรีไม่มีฟาว
ของคุณเบอร์ 8ได้ยัง
แจกทุกลูกออกทุกใบเชิญครับ
ไข่นุ้ยเบอร์ใดลูก
มาร่วมลุ้นรางวัลใหญ่ๆกันครับ
เบอร์10 โอ้ไข่นุ้ยได้ใหญ่กว่าหมู่เว้ย
สองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามา
เบอร์ 8เบอร์8 ได้อะไรครับเบอร์8
ตักไข่พาโชคลูกละ 20 บาท รางวัลใหญ่ๆรอให้ลุ้นโชคกัน
ได้นะลูกน้ำมัน
ตักไข่พาโชค ตักไข่พาโชค
<laughs> โอ้ไข่นุ่ยได้แก้ว แต่ข้างบ่ได้ออมสินบ่
เชิญครับ
โอเคได้ออมสิน
ตักไข่พาโชค ตักไข่พาโชคแจกรางวัลใหญ่ๆ ทางนี้ครับตักไข่พาโชคลูกละ20
ไปไปดู
บาท ลูก
ไอ้นุ่ยได้ออมสินบ่แม่นออมสินบ่ ออมสินหยอดกระปุก ออมสินนำ แก้นได้แก้ว แก้นคุณได้นำ
เท้าก้าวเข้ามา
<laughs> คนหลายครับพี่น้องครับ คนเยอะมากวันนี้ งานงิ้วสมเด็จนะครับคนเยอะมาก หลายปีแล้ว2 ปีแล้วที่จัดบ่ได้เพราะว่าโควิดนะครับ ปีนี้เพิ่งสิมาจัดได้ครับผม
ส่งท้ายสักเพลง
มาวันนี้มา โอ้สร้างคุณสร้าง อ่ะป้อนนะป้อนอ้อยสร้างปะ ฮะ
สวัสดีครับ
ครับ
จิมิจิมิ
จิมินุโต
เอาเลยจัดไปวัยรุ่นข้างหน้าเลย มาข้างหน้ามาข้างหน้า เอาเลย
เนี่ย แค่ป้อนปะ
อยากว่าอะไร ข้างหน้า
เอาไหม
ไอ้แค่ ละลองแล้วต่อไปแค่
แบ่งให้น้องด้วยดิ
แบ่งให้น้องน้ำลูก ให้ใครหน่วยน้ำสองอัน
แบ่ง เอาแบ่งเรียกเพื่อนก่อน ไม่จับให้
<laughs> ครับ มีจักขานับมึงที่ไหนมีจักขา
ที่ขา
ฮะ
ที่ขา
สี่ขา
ช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
น้องเคยเห็นควายช้าง
เมืองจีน
โอ้เห็นเหี่ยวบ่พ้นพุ่นน่ะ
เอาหมด ก็บอกเพิ่นบอกภาษาจีนบ่พ่อ
ครับ
ฟังไม่รู้เรื่องเลยอะ
เคยเห็นบ่ เคยเห็นบ่เหี่ยว เคยบ่ <laughs> เอานี่บ่เอาคนละอันเอาแค่เอาอยู่บ่
เอาอยู่
ดึงได้เลยครับ20 บาทครับดึงได้เลย
เอาเลยพี่
ไหนก็ได้ครับดึงได้เลย20 บาทครับ
เอาลูกยังลูก
ดึงเลยครับถูกใจไหนดึงเลย
เฮ้ยโดเรมอนเอาไหมกันเลยโดเรมอนมังกร
ดึงเลยครับมีโดเรมอนก็มีนี่โดเรมอนเอาเปล่า ดึงเลย ดึงเลย
เท่าไหร่ครับ
20 บาทครับ ครับขอบคุณครับ
<laughs> แป้น ไป
ขอบคุณครับลูกหลาน หาพ่อเด้อ ขอบพระคุณครับ
เอายังลูก เอายังแค่น้อยเอายัง คุณเอาว่าคุณกินบ่หรอ ฮะ เอาบ่อยาก ครับ แค่เอาไปหยิบเอาไป
ถ้าอยากให้แห้งกว่านี้ใส่ทานเนชั่นแนลเนาะ เนชั่นแนลจะแห้งกว่านี้
ครับ
โอเคปะ
โอ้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 อ่าน พอแล้วลูกพอแล้วว่าเดี๋ยวเก็บเก็บเก็บ
อันเดี๋ยวตัวเนี้ยเดี๋ยวจะป้าจะใส่ถุงให้กล้องเนี่ยเอาไปตั้งหากแล้วกันเนาะ
อันนี้เป็นไส้ทาน
บ่เออแม่นค่ะใส่ทาน
เก็บเห็นใส่เพิ่นใส่กล้องไว้ลงไปเล่นอยู่บ้านนะไปเล่นอยู่บ้าน
มันเล่นยังไง
ใส่รีโมทอย่างเดียวใส่รีโมทบังคับ ใส่รีโมทบังคับอย่างเดียว
อันนี้บ่ต้องใส่กล้องลูกไปจังซี่เนาะ
อันละเท่าไหร่
อันละ120ค่ะใส่ถังให้ด้วยค่ะ โอ้เดี๋ยวป้าไปนี่ก่อน สวิตช์มันอยู่นี่เด้อลูกเด้อ
อยากใส่ทานนะก่อน
สวิตช์อยู่นี่เด้อสวิตช์เปิด
โอ้เหี่ยของเพิ่นซะละ
เอากล่องไปด้วย เวลาหนูไม่เล่นแล้วก็ให้พ่อเป็นคนจัดการใส่กล่องให้
ขอบคุณครับ หลังจากไปเลาะมาแล้วครับก็เลยพากันมาอยู่หน้าเวทีหมอลำ วันนี้ก็ทีมงานของสาวเหล่าบันเทิงศิลป์ครับ บ่ไปใส่เลยเพิ่นได้รถมาแล้วเพิ่นก็เล่นรถมาเนี่ยแต่ว่าหมู่อ้ายเพิ่น พินเคียนกับไข่หนุ่ยก็พากันไปเลาะ เล่น รถบัมต่อ ครับฮะ ผู้ใดก็ลูก ไอ้หนุ่ย ไปเล่นรถบัม ไปเล่นรถบัม ครับรถบัม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็สิลงไว้ส่ำนี้นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ ขอบคุณที่เข้ามารับชม โดนๆ เทื่อครับ ได้มีโอกาส โดนๆ เทื่อได้มีโอกาสพาลูกนะครับ พาแม่ พาครอบครัวมาเที่ยว มาเปิดหูเปิดตานะครับผม โดนๆ เทื่อนะครับเนาะ คลิปนี้ผมก็จะลงไว้ส่ำนี้ก็แล้วกันนะครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับผม ครับ สวัสดีครับ